สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่า มันหิวมากตอนนี้ ก่อนหน้านี้เราตื่นไปส่งพี่หวายแล้วตอนประมาณตีห้าสิบนาทีสิบห้านาที และก่อนหน้านั้นเราก็นอนดึกอีกเล่นกงเล่นเกมอะไรว่าไปแล้วนอนตอนประมาณตีสี่นอนไปแป๊บหนึ่งก็ตื่นไปส่งพี่หวายแล้วทีนี้เราก็เลยนอนยาวจนถึงบ่ายโมงพอมาถึงบ่ายโมงปุ๊บก็ตื่นมาหิว ก็เลยตัดสินใจว่าสั่ง เค เอฟ ซี มากินละกัน เหมือนกวนตีนนะพิซซ่าพิซซ่าส่ง message มาว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะอะไรเงี้ยประกประกอบกับเพื่อนอะลง story ว่าสั่งพิซซ่ามาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะไรเงี้ยแต่เห็นแล้วเหมือนหมั่นไส้ก็เลยสั่ง เค เอฟ ซี <laughs> แล้วก็ตั้งใจจะแบบอวดเพื่อน แต่ความเป็นจริงก็คือรอประมาณชั่วโมงครึ่งอะคือสั่งไปประมาณบ่ายโมงยี่สิบอะไรเงี้ย แล้วเขาบอกว่าส่งอาหารภายในสามสิบนาที แต่รอแบบไอสัญลักษณ์ที่ขึ้นว่า ปกติเขาจะขึ้นเป็นเหมือนสถานะว่าตอนนี้อาหารถึงไหนแล้ว แม่งขึ้นคำว่ารับออเดอร์อยู่แบบครึ่งชั่วโมง <laughs> ที่บอกว่าจะส่งอาหารภายในสามสิบนาทีคือไม่เริ่มทำยังไม่เริ่มส่งอะไรทั้งนั้น แต่เขาก็ดีที่ยังโทรมาบอกว่าขออภัยในความล่าช้าแบบว่าเพิ่งจะสามารถทำได้อะไรเงี้ย แล้วเขาก็ทำผ่านไปสักพักประมาณอีกสามสิบนาทีเขาก็โทรมาบอกว่าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะออกมาส่งอะไรเงี้ย แล้วก็รอไปอีกสามสิบนาทีของจริงที่สำหรับมาส่ง พอมาถึงปุ๊บก็รีบแกะกิน กัดไปได้หนึ่งคำนะหนึ่งคำจริงๆ กัดวิงแซบไปได้หนึ่งหนึ่งเสี้ยวอ่ะ พี่หวายก็โทรมาบอกว่ามารับหน่อย ก็แบบโอ้
ถึงแล้ว
ก็เลยนะคะ นี่ เอามากินด้วย <laughs> หิวมากไม่ไหวแล้ว เอาเฟรนช์ฟรายมาแล้วก็เอา เอาวิงแซบมา
ส่วนเรานะคะกำลังตามหาคาเร่นะคะ อยากกินแกงกระหรี่ แต่ว่าจะทำเองก็เลย ต้องขับรถมาซื้อนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวสงกรานต์นี้คงจะได้แบบมีเมนูหลายๆเมนูที่เชฟจะรังสรรค์
<laughs>
เพราะว่าจะหยุดอยู่บ้านแล้วนะคะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
วันนี้เป็นวันที่สิบสองค่ะเด็กๆ
พรุ่งนี้แล้วดิ
พรุ่งนี้สงกรานต์แล้ว
เอ้ยเล่นน้ำ
หน้าบ้านนั่นแหละ ล้างรถ
<laughs> เออพรุ่งนี้ล้างรถดีกว่า
เออ ล้างรถกันดีกว่าพวก
ซื้อจากท็อปเหรอหรือว่าซื้อจากแมคโคร
ท็อปสิถ้าจะเอากุ้ง
ถ้าซื้อเนื้อที่แมคโครจะจะถูกกว่าหรือเปล่า
ใช่ เราแวะแมคโครก่อนแล้วเราค่อยไปเอ่อท็อปแล้วกัน
อืม
เราไม่อยากเดินวิลล่าวิลล่ามันของน้อยอ่ะ
อืม
โอเค
Sorry for not bringing back มา
อันนี้ก็สะดุดไม่หยุด
เมื่อกี้ก็คือเข้าไปแบบลืมใส่แมส แล้วเขาก็บอกให้ใส่แมส แต่อากาศคือร้อนมาก
ขอเพลงแว่นกันแดดหน่อยนะคะ
ไม่รู้นะว่ามันจะแบบว่า ว่าท็อปไปอยู่ข้างล่าง
อืม ระวังถนนเส้นนี้มันเหี้ย
อาจจะถือไว้ให้ไหม
จะมีเสียงมุมมุมมุมเหมือน Star Wars อะ
เอ็ม เค Top
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูด ตบมือให้การจอดรถของฉันก่อน
อะไร ใครๆก็จอดได้ป่ะดู ทุกคนเขาก็จอดได้อะไรงงๆแล้วนี่ล็อกไว้ทำไมเนี่ยสามที่นะคะ ของที่ท็อปนี่ดูแบบว่าดูเต็มอะดูไม่ขาดของไม่ขาดตลาดดีจุง ดูดิมาม่าแบบว่า
เรียนท่านผู้อุปการะคุณทุกท่านค่ะสำหรับหน้ากากโคมไฟนะคะเรายังเหลือจำหน่ายอยู่อีก
อลังการ
สามสิบ แพ็คสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อรับซื้อได้ที่จุดบริการนะคะสงวนสิทธิ์หนึ่งท่านต่อหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะคะ และขออนุญาตไม่ให้เดินวนนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อไปแล้วนะคะ เพื่อกระจายสินค้าให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
หิว
ขอบคุณครับสำหรับชาม
ไปหักลบกบหนี้
และของในร้านที่มีแบบดูเยอะมาก อันนี้ก็คือจะกลับไปทำแกงกะหรี่แล้ว
ขี้เกียจแล้ว กิน เค เอฟ ซี ใช่ปะ เออค่อยทำพรุ่งนี้อะ
นี่มัน ล้างมือหน่อย
มีแอลกอฮอล์เลยไง
สำหรับวันนี้ก็ได้รับของครบถ้วนเสมอไหร่ เราขาดไปหนึ่งอย่างก็คือสาเกนะคะที่
คาซาเกะ เขาไม่ขายเหล้าอ่ะ
เขาไม่ขายเขาบอกว่างดขายแอลกอฮอล์ในช่วงวันที่ สิบถึงยี่สิบ เมษายน กลัวปาร์ตี้สงกรานต์กันหรอ พี่วายไดเวอร์นะคะ
ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยถ่ายมา
อันนั้นคือที่บ้านอะแทบจะถ่าย vlog ไม่ได้เลยเพราะว่าเสียงก่อสร้างนะคะ
แต่มันเงียบไปแล้วนี่
แต่ว่าช่วงนี้เริ่มเงียบแล้ว ก่อนหน้านี้ก็เลยไม่ได้ถ่าย ได้ถ่ายว่ามันมีเสียงก่อสร้าง แต่หลังจากนั้นก็คือไม่ได้ถ่ายเลย
แค่พูด
และตอนนี้ก็คือพื้นขรุขระมากจนต้องประคองกล้องไว้นะคะ
นะว่า
ก็คือ
sorry
ไม่ได้มีงบขนาดซื้อ GoPro มาติดรถนะคะ เราจะมาทำช่วงใหม่ของเรา นั่นก็คือช่วง แนะนำหนังนั่นเองฮ่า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 
เออเรามาคุยเรื่องหนังกันดีกว่าของ
ก็คือ
ต้นว่านมีอะไร
เราจะมาแนะนำหนังของเรา หนึ่งเรื่องนะคะ แล้วก็ของพี่หวายหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับ
Really?
สำหรับช่วงนี้ที่เราได้ดูหนังอะไรก็ตามนะคะ ล่าสุดนะคะดูเรื่อง
ล่าสุดของเธอดูหนังวันไหนเนี่ย
แสดง
เมื่อคืนเนาะ
ดูทุกวันใช่ เมื่อคืนคือวันหนึ่งอ่ะ กินข้าวสองสามมื้อใช่ไหม ทุกมื้อก็คือดูหนัง
ก็ดู ถูกต้องแล้วสำหรับเด็กที่เรียนฟิ
นึกออกปะ เออ ใช่ดูคองสโกไอเล่นไปคือเธอเคยดูปะ
ไม่เคยเกี่ยวกับอะไรคะ
จักรวาลเดียวกับก็อดซิลล่า
อืม
ในเรื่องก็จะมีชื่อของบริษัทบริษัทหนึ่งที่เขายุ่งวุ่นวายกับสัตว์ประหลาดพวกนี้ก็คือโมนาคในเรื่องคองเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าอะไรเป็นนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยนักอะไรสักอย่างเนี่ยเขาก็อยู่ภายใต้โมนาคแล้วก็ต้องการที่จะให้คนไปสำรวจสกูไอแลนด์นี้แล้วก็ไปค้นพบคองแล้วก็พิสูจน์ว่าเขาพูดความจริงอะไรประมาณนี้ทำลายคาบเกี่ยวกับช่วงสงครามอะไรเงี้ยเหมือนจะเป็นสงครามหลังสงครามโลกครั้งที่สองไปแล้วก็ทหารอเมริกันเป็นหน่วยหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์คนนี้บอกว่าให้ช่วยไปเป็นเหมือน backup เป็นเหมือนคนคุ้มครองเป็น คนที่ไปทำภารกิจด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วก็มีพี่ทอมฮิดเดิลสตันของเราที่เป็นเหมือนนาธานเดรกเป็นผู้เชี่ยวชาญในการแกะรอย จริงๆดูไปหลายรอบมากแล้ว ด้วยความที่นักแสดงนำได้แก่ ทอมฮิดเดิลตันนะคะ แล้วก็คนที่เล่นเป็นกัปตันมาเวลชื่ออะไรแหละลืม แล้วก็ซามูเอลแจ็กสันนะคะ
ซามูเอลแจ็กสันด้วยนะ
เยียเป็นการรวมตัวของนิกฟิวรี่โลกิแล้วก็กัปตันมาเวลนะคะ แต่ว่ามาต่อสู้กับคองนะคะ
<laughs>
ด้วยความที่พอเราแบบว่านึกภาพว่ามันเป็นจักรวาลเดียวกับก็อดซิลล่าอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็รู้ว่าเดี๋ยวมันจะมีหนังที่เป็นก็อดซิลล่า
อืม
versus คองอะไรเงี้ย ก็รู้สึก รู้สึกอินอะรู้สึกชอบมันขึ้นมามากกว่าเดิม แต่ช่วงนี้ก็ดูทั้งก็อดซิลล่าดูทั้งคอง แล้วก็เริ่มแบบ
ว่างจัด
แล้วดูก็อดซิลล่าแบบว่าหลายเวอร์ชั่นมากมา
อ๋อเราเข้าใจแล้วความเชื่อมโยงนี้ที่เธอทวีตว่าเธออยากอยากทำอยากทำนิยาย
ต่างๆ everything Jingle Bell มี ใช่ใช่ใช่คือในเมื่อเมื่อก่อนมันเคยมีไดโนเสาร์มีแมมมอธที่ ที่ถูกค้นพบแล้วสภาพแบบว่าสมบูรณ์เกือบเกือบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราก็ค่อนข้างที่จะสนุกกับการสร้างการทำ fic แฟนตาซีเพราะว่าเหมือนเราได้สร้างจักรวาลขึ้นมาเองแล้วมันยิ่งเพิ่มความน่าสนใจเพิ่มความสนุกให้กับตอนที่เราแต่งทำอะไรก็ได้เราไม่ต้องแบบยึดหลักอะไรเลยเพราะว่ามันคือโลกใบใหม่ที่เราสร้างที่ Kong Skull Island ก็คือฝากฝากไปดูด้วยทอมฮิดเดิลตันดีมากถึงแม้ว่ามันจะเร็วๆเหมือนง่ายๆไม่ได้แบบว่าเน้นไปที่ตัว character
อืม
ของคนแต่เน้นไปที่คองซะมากกว่าแต่มันก็คือ
อืม
ก็สนุกดีแล้วพอดูแล้วก็อยากให้ไปติดตามก็อดซิลล่าด้วย
อืม
ไว้จะมาพูดถึงก็อดซิลล่าในคลิปอื่นเชิญคุณพี่ไหวสักหนึ่งเรื่อง
โอ้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเราเอาหนังเก่ามาได้ไหม
ได้หมด
อืมก็หนังเก่าที่อยากให้ทุกคนไปดูกันอ่ะมันชื่อว่าเรื่อง The Dressmaker สรุปเธอดูหรือยัง
ไม่ได้ดู
เป็นหนังเกี่ยวกับมันไม่เชิงแฟชั่นซะทีเดียวนะมันเป็นแบบอารมณ์ bad joke แต่ว่าภาพสวยมากๆเราจำไม่ได้ว่าปีที่มันเข้าอ่ะมันชนกับหนังใหญ่เรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งของ Marvel หรือ Star Wars Star Trek something นี่แหละแต่มันไม่ดังไงแต่มันเป็นหนังที่ดีมากๆอีกเรื่องหนึ่งตัวนางเอกเองอ่ะเป็นช่างทำเสื้อผ้าสวยเลยนางคือเคทวินสเลตอ่ะคนที่เล่นเป็น โรสอ่ะ
อ๋อเหรอ
อืมแล้วนางก็กลับมาบ้านเกิดบ้านเกิดในออสเตรเลียนางจะเป็นบ้านแบบชนบทชนบทแบบคาวบอยอย่างนั้นอ่ะอืมคือนางย้ายออกไปจากหมู่บ้านนี้ตั้งแต่แบบสมัยเป็นเด็กเล็กอ่ะแล้วนางก็กลับมาถามแม่ว่า
อืมอืมอืม
ตอนเด็กนางเคยฆ่าคนตายหรือเปล่านี่ก็เป็นปมหลักของเรื่องเลยแล้วนางก็เหมือนจะมาแบบตามหาความจริงแล้วก็จะได้เห็นมุกแฟชั่นชุดสวยๆอะไรเงี้ยของผู้หญิงในเรื่องเยอะมากแล้วก็หนังมันจะลมแบบค่อนข้างติดนิดนึงอะนึกอยากทำอะไรก็ทำณตอนนั้นเลยอะไรเงี้ยมันจะคาดเดาไม่ได้นิดนึงอะว่าสรุปแล้วมันจบยังไงจะจบยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นเรื่องที่สนุก
อืม อืม
make sense เข้าใจได้ง่ายมากแล้วก็ภาพสวย
อืม มีหนึ่งเรื่องที่เราอยากจะพูดเกี่ยวกับหนังฝรั่งคือด้วยความที่เขาเป็นคนฝรั่งว่าคนอเมริกันอะไรอย่างเงี้ยจะเป็น feeling ที่ บทพูดคำพูดของคนนะรู้สึกนะว่ามันสร้างสรรค์กว่า
อืม
กว่าแบบแถบของเอเชียตรงที่ว่าเขาเขาพูดเขาพูดแบบว่าเล่นคำเล่นสำนวนแล้วมันดูไม่แปลกอะแต่ในขณะที่ถ้าเป็นคนไทยแล้วจู่ๆพูด
creative อืม มันเล่นแบบนั้น
พูดสำนวนแบบว่า
มันก็จะแปลก
แล้วมันจะรู้สึกแบบเราไม่ได้พูดแบบนี้เป็นปกติ แล้วมันก็ทำให้สีสันของการทำหนังการการพูดบทพูดมันน้อยลงอะไรเงี้ย
ยูคิดว่าเรามีพัสดุไหม
นอกจากเรื่องคำพูดที่มันแบบว่าเล่นสำนวนอะไรได้เยอะแยะแล้ว เขายังแบบว่าแสดงออกได้อย่างแบบเยอะอะมี reaction เยอะในแต่ละการแสดงออกแล้วดูไม่แปลก
อืม
เออ มันเป็นข้อมันข้อแตกต่างที่แต่ก็แต่ก็หมายถึงว่าหนังไทยก็คือมีเอกลักษณ์มี
แตกต่างแล้วก็ เป็นเสน่ห์ของเขา
character ของตัวเองแต่
อย่าง
มีสิ่งที่มันทำทำไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม for example แบบเกาหลีอย่างเงี้ยถ้าให้คนไทยมาทำแบบ ย่าอย่างเงี้ย
เออเออให้มาพูดแบบว่าหยาเยอะหรือว่า
<laughs> อีเกบุยะ
โอไอกู อย่างเงี้ยก็คือไม่ได้มี character ของตัวเองหมดเลยอะไรเงี้ยเนื่องจากที่เราแนะนำหนังฝรั่งก็อยากจะพูดถึงความชอบในจุดนี้
ไอกูอะไรอย่างเงี้ยเออมัน อืมมันมีข้อแตกต่าง
โอเค ปิดช่วงแล้วเราก็จะขอพูดอีกหนึ่งอย่างก็คือ แย่มากสำหรับคนที่มาส่งพัสดุเมื่อเช้า
What happened เอาอีกแล้วเหรอ
คืออันใหญ่เป็นพัสดุอันใหญ่ของเธออะเคอรี่มาส่งก็คือด้วยรถ รถตู้รถรถกระบะปกติ แต่นินจาแวนเอาอีกแล้ว มันโยนของเข้ามาในบ้าน มันโยนมาเลย
ว่า
มันไม่ไม่เรียกไม่อะไรทั้งนั้นไม่ฝากยาม ทางทางที่หมู่บ้านเรามียามที่รับพัสดุให้ได้ แต่มันไม่ฝาก มันโยนเข้ามาในบ้านแล้วของก็วางอยู่ที่พื้น
คือดูเขาทำดิ เดี๋ยวมันต้องโดนสักทีมันต้องโดนกูสักที
ถึงบ้านแล้ว แล้วเราก็
เฮ้ย
ตัดจบคลิปแค่นี้วันนี้เป็นต้นว่านพี่หวาย
ไม่รู้
driver บ๊ายบาย